สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Rev Zone แหล่รวมรถสิตรรถคลาสสิกและเรื่องราวยานยนต์ทุกมุมโลกถ้าคุณชอบกลิ่นน้ำมันความเร็วและเสน์ของเครื่องยนต์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากพวกเรานะครับ วันนี้เด e ะเรฟโซ e จะพาทุกคนย้อนกลับไปในยุคทองของรถยนต์อเมริกันกับหนึ่งในรถคลาสสิกที่ยังคงความเท่และเป็นที่ต้องการของนักสะสมทั่วโลกอย่าง1,932ปอร์โมเดลบนี่คือรถที่ไม่ได้มีแค่ความสวยงามแต่ยังมีบทบาทสำคัญต่อวัฒนธรรมรถยนต์ โดยเฉพาะในกลุ่มฮอตรอดในสหรัฐอเมริกาปอดโมเดล B เปิดตัวในปี1932ถือเป็นการพัฒนาต่อจากกลุ่มโมเดล A ซึ่งเป็นที่นิยมมาก่อนหน้านี้จุดเด็นหลักๆของโมเดล B คือการใช้เครื่อยงยนต์สสูบขนาด3.3ลิตรที่สามารถผลิตแรงมา้าได้ประมาณ50แรงมา้าแม้ว่าในยุคป,ปัจจุบันอาจฟังดูไม่แรงเท่าไหร่ แต่ในช่วงเวลานั้นนี่ถือว่าเป็นผลพลังที่น่าประทับใจปอดยังมีอีก่ลที่เปิดตัวพร้อมกันนั่นก็คือปอดวีแหรือที่รู้จักกันในชื่อโมเดล18ซึ่งเป็นรถยนต์ราคาประหยัดขันแรกที่มาพร้อมเครื่องยนต์ B ีแและเป็นที่ชื่นชอบของคนรักความเร็วอย่างไรก็ตามโมเดล B ก็ยังคงมีเสน่ห์เฉพาะตัวโดยเฉพาะในหมู่คนที่ชอบแต่งรถหรือทำฮารดรอดเพราะตัวฐานที่ออกแบบมาเรียบง่ายแต่ง,ง่ายต่อการปรับแต่ง รวมถึงโครงสร้างที่แข็งแรงและน้ำดักเบารถรุ่นนี้จึงถูกนำไปดัดแปลงใส่เครื่องแรงแรงสีแสบแๆและกลายเป็นสัญลักษณ์ของวัฒนธรรมรถที่ในอเมริกาในช่วงยุค4 0 5 0ปัจจุบันถ้าคุณอยากเป็นเจ้าของปอดโมเดล B ปี1932ในสภาพดีได้รับการบูรณะอย่างพิถีพิถันราคาก็จะขึ้นอยู่กับรายละเอียดและคุณภาพขององค์การตกแต่ง ถ้าเป็นรถเดิมๆที่ยังคงสภาพโรงงานราคาก็อ,อาจจะเริ่มต้นประมาณ30,000ดอลลาร์หรือประมาณ1.1ล้านบาทไทยแต่ถ้าเป็นคันที่ได้รับการแต่งสไตล์ฮอตโรสสุดเจ๋งเครื่องแรงล้อมนักสวย,สวยและภายในที่ทำใหม่ทั้งหมดราคาสามารถพุ่งไปได้สูงถึง80,000-120,000ดอลลาร์หรือราวๆว3-4ล้านบาทเลยทีเดียวและหากคุณโชคดีเจอคันที่มีประวัติพิเศษเช่นเคยอยู่ในหนังฮอลลีวูดหรือเคยเป็นของนักแข่งดัง ราคาก็อาจแตะหลัก5าล้านบาทขึ้นไปได้อย่างไม่ยากสิ่งที่ทําให้รถรุ่นนี้ยังคงได้รับความนิยมไม่เสื่อนสายคือความคลาสสิกที่ไม่มีวันเก่าความเรียบง่ายแต่ดูดีและความยืดหยุ่นในการแต่งเติมทําให้มันกลายเป็นถึงผ้าใบาเปล่าของนักสร้างสคมสายรถยนต์ไม่ว่าจะเป็นการโมดิฟายแบบเรโทรหรือการแต่งแบบทันสมัยยูเดลบีก็สามารถตอบโจทย์ได้หมด ถ้าคุณเป็นแฟนคลับรถคลาสสิกหรือกำลังมองหาทันแรกสำหรับเริ่มต้นเส้นทางสายฮอร์อส1932บอดโมเดล B อาจเป็นทางเลือกที่สมบูรณ์แบบด้วยประวัติศาสตร์ที่ยาวนานรูปลักษณ์ที่เป็นเอกลักษณ์และคุณค่าทา่จิตใจที่หาที่เทียบไม่ได้นี่คือทั้งหมดจากเดเรฟโซนสำหรับวันนี้ครับถ้าคุณชอบคอนเทนต์แบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องของเราแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับขอบคุณที่รับชมสวัสดีครับ